ผู้จัดว่าเป็นอุบาสกจัณฑาลและอุบาสกรัตนะ ภิกษุทั้งหลาย อุบาสกผู้ประกอบด้วยธรรมห้าประการ ย่อมเป็นอุบาสกผู้จัณฑาลเศร้าหมองและน่ารังเกียจ ธรรมห้าประการเป็นอย่างไร คือ หนึ่ง เป็นผู้ไม่มีศรัทธา สอง เป็นผู้ทุศีล สาม เป็นผู้ถือโกตุหละมงคล เชื่อมงคลไม่เชื่อกรรม สี่ แสวงหาผู้ควรรับทักษิณาภายนอกศาสนานี้ ห้า ทำการสนับสนุนในที่นอกศาสนานั้น ภิกษุทั้งหลาย อุบาสกผู้ประกอบด้วยธรรม ห้าประการนี้แล เป็นอุบาสกผู้จัณฑาลเศร้าหมองและน่ารังเกียจ ผู้จัดว่าเป็นอุบาสกรัตนะ ภิกษุทั้งหลาย อุบาสกผู้ประกอบด้วยธรรมห้าประการ ย่อมเป็นอุบาสกรัตนะ อุบาสกปทุม อุบาสกบุญทริก ธรรมห้าประการเป็นอย่างไร คือ หนึ่ง เป็นผู้มีศรัทธา สอง เป็นผู้มีศีล สาม ไม่เป็นผู้ถือโกตุอละมงคล เชื่อกรรม ไม่เชื่อมงคล สี่ ไม่แสวงหาผู้ควรรับทักษิณาภายนอกศาสนานี้ ห้า ทำการสนับสนุนภายในศาสนานี้ ภิกษุทั้งหลาย อุบาสกผู้ประกอบด้วยธรรมห้าประการนี้แล เป็นอุบาสกรัตนะ อุบาสกปทุม อุบาสกบุญทริก